ฉะนั้นคนด่า ต้อง อย่ามาด่าอาจารย์เลย อาจารย์เป็นนี้ต้องพูดไหม <laughs> คิดออกใช่ไหม คิดออกหรือเปล่า คิดออกไหมคิดออกนะเนี่ย คิดออกเลยพูด ตนเองมีชื่อเสียง แล้วหลุดไปอยู่อีกที่หนึ่งคือแทนที่จะ เอาทำให้ ศาสนาเจริญ <laughs> ก็เลยไปทำให้ครอบครัวเจริญ คนก็ต้องวิจารณ์ว่าไปยังไงมายังไงมันเป็นวิถีของคนวิจารณ์ใช่ไหมล่ะ ธรรมดาต้องวิจารณ์มากๆอย่าวิจารณ์ครอบครัวอาจารย์เลย อาจารย์ มีความรักมีความเมตตาต่อครอบครัว ไม่ได้แล้ว ท่านทิดมิตซูโอะยังอยู่ในวิถีที่คนวิจารณ์เข้าใจ เอาใช่ไหมคนวิจารณ์เยอะมากๆแล้วบางรายก็เสียดาย ปู่พยอมว่าเสียดายท่านมิตซูโอะ อาตมาว่าอาตมาเสียดายหมดนั่นแหละเสียดายทั้งปู่พยอมด้วย ทำไมจึงไปทำอย่างนั้นเสียดายพุทธอิสระเสียดายบักคำเสียดายใครต่อใครแหละไปทำอย่างนั้นทำไม เสียดายพุทธอิสระเสียดายพระมีเงินมีทองทั้งหมดเสียดายเสียดายให้กลับคืนมาสู่การไม่รับเงินไม่รับทอง เสียดายให้ประพฤติปฏิบัติให้ดีเสียดายหมดเลยเสียดายทั้งปู่พยอมด้วยไม่ใช่เสียดายแต่ท่านอาทิตย์มิสุโอะเด้ เสียดายหมดเลย ถ้าถามว่าใครผิดใครถูกสองคนระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ทิดมิสุโอะผิดมากกว่า เขาไปตาหวานเยิ้มๆอยู่ก็บอกว่า รักษากันไว้เถอะถอยไปอาตมายังมีอยู่ ก็ว่าไปตรงๆ แต่นี่ ใครตาหวานใส่ก็คงคิดดีทำดีพูดดี ได้ดีเอาแต่สิ่งดีๆเข้าจะได้ดีเด้อ ก็เลยได้ดี ดีได้เลย นี่แหละ หนังสือที่คิดดีพูดดีทำดี ได้แต่สิ่งดีๆ ควรเผาทิ้งให้หมดเลย ถูกไหม หลักธรรมนี้ไม่ใช่อย่างนั้นเลย หลักธรรมนี้ พูดดีคิดให้ดีทำให้ดีพูดให้ดีอย่าเอาใจใคร แต่นั่นพูดเอาใจเข้าใจ ฉะนั้น ก็ จะว่าผู้หญิงผิดไม่ใช่ อะไรนะคุณแอนน่ะ โยมแอนก็ไม่ได้ผิดอะไรมาก ถ้าหากไปนั่งมองอย่างนั้น ต้องประเมินที่พระต้องประเมินเอาเอง ก็บอกชาวบ้านที่ขอความปลอดภัยหน่อยคนคนนี้มองเราแบบนี้ ไม่น่าไว้ใจ อะไรก็ว่าไป หรือว่าคนคนนี้มองเราแบบนี้ ไปไปถามให้หน่อย รักฉันไหม ถ้ารักฉันฉันจะสึกออกไป แล้วก็ประกาศให้ทุกคนรู้ ตอนนี้จะสึกแล้วนะ ความรักเกิดแล้ว ความกระสันเกิดแล้ว จะสึกแล้วนะ แล้วการสึกคราวนี้เป็นความปรารถนาของเรานะ เราตายจากภาคกาสายะงานนี้ คือเราตายด้วยความตั้งอกตั้งใจของเรา ไม่ได้ตายด้วยการจูงใจของผู้ใด เพราะผู้หญิงจะมาจูงใจเรากี่แสนกี่ล้านคนก็ตาม มันขึ้นอยู่กับเราผู้เป็นพระจะสึกหรือไม่สึก ฉะนั้นตอนนี้เราตัดสินใจสึกความผิดมันอยู่ที่เรา โลกทั้งหลายจะประนามเรา ก็ประนามเรา แต่อย่าประนามผู้หญิงที่มาจีบเรา เพราะเขาแค่จีบ เราไม่หลงแล้วก็แล้ว แต่ตอนนี้เราหลงแล้วไงกระสันเกิดแล้ว เลยจะสึกไปกับโยมแอน ประกาศเปิ้งขึ้นมาแล้วจึงสึก ใครจะไปซุบซิบ อันนี้ก็ทำให้เขาซุบซิบซุบซิบเขาก็กดขึ้นไปในเว็บ ตนเองก็มาอ่าน เอากูอีกแล้ว เอาครอบครัวกูอีกแล้ว ฉะนั้น หากลุงมิซุโอะดูอยู่ ก็จำไว้ซะว่า ท่านอยู่ในภาวะที่คนเขาจะวิจารณ์ ไปอีกนาน หากมีภาพเว็บขึ้นมาในเว็บในที่ไหนก็ตาม ใครไปเจอหนังสือหนังหาของท่านที่ไหนก็ตาม เขาต้องวิจารณ์ขึ้น คนสองคนเริ่มขึ้นทันที ที่ขึ้นไปในเว็บนิดเดียว แต่ที่เขาวิจารณ์อยู่ตามระบบต่างๆ ที่เขาอยู่ตามบ้านตามเรือน ตามข้างวัดข้างวาที่ท่านเคยสอน และผู้ที่เห็นหนังสือที่ท่านเขียนให้เขาอ่าน ธรรมดา ลุงเอ๋ย เขาต้องวิจารณ์ท่าน เป็นธรรมดา นี่ตัวอย่าง คนวิจารณ์ทั้งโลก นอนยิ้มสบาย ไม่เคยบอกใครเลยว่า อย่าวิจารณ์อาตมา <laughs> ไม่เคยมี ให้เขาวิจารณ์ไป เพราะเขามีความคิดในด้านวิจารณ์คน ส่วนผู้เขาไม่วิจารณ์ เขามีความคิดชอบ เขามีความคิดว่าทำดี ก็เรื่องของเขา แต่ไม่ควรรับคำชมจากเขาว่าเขาชมตนเองว่าดี และไม่ควรรับคำวิจารณ์ของเขาว่าเขาวิจารณ์ตนเองว่าชั่ว ฟังไว้ทั้งคำชมและคำวิจารณ์ โดยไม่ต้องพิจารณา หากรู้แล้วรู้รอดแล้วไปเลย หากรู้ยังไม่แล้ว คำวิจารณ์ก็พิจารณา คำชมก็พิจารณา เพื่อการรู้ของตนก็ยังได้ พอแล้ว <laughs> ดูคุณลุงแกเครียดมากนะ แกเครียดเด้
ของอาจารย์เอง ขอยืนยัน
อาจารย์ขอ
ขอ
อย่างนี้เลยเด้
สังคม
ขอเด้
ทุกคนว่า
ขอทุกคนอย่าได้วิจารณ์ครอบครัว
พูด วิตกวิจารณ์หรือ
ของอาจารย์เอ๋ย
นินทาคนอื่น
ต้องมาขออย่างนั้นไหม
ดูหมิ่นเขาเท่ากับดูหมิ่นตัวเอง
สำหรับอาตมาเทศไปแล้วใครจะวิจารณ์เรื่องของเขา
นิน นินทาตัวเอง
พูดไปแล้วใครมาดูลีลาและอาการใครจะวิจารณ์เรื่องของเขา
ทำ เท่ากับ เอง
ใครจะชมเรื่องของเขา ใครจะวิจารณ์เสียหายหรือวิจารณ์ดีเรื่องของเขา
ให้
เอาถูกไหม
ที่ผู้นิ ทำดี
เขาจะมาด่าต่อหน้าต่อตาเรื่องของเขา เขาจะเขียนจดหมายมาด่าไอ้หน้านั่นไอ้หน้าอันนี้ไอ้หน้าสารพัดหน้า
จักหัวเราะ
<laughs> ไม่เป็นไรเพราะหน้าไม่ได้เป็นสารพัดหน้าเป็นหน้าเดียว
ไม่ อินตา
แต่ที่เขาด่ามาหน้าก็สารพัดหน้าหัวก็เป็นสารพัดหัว ว่าไอ้หัวเดียวนี่เขาเอาให้มันเอาเป็นหัวแบบไม่มีหูมีตาเลยนะเข้าใจป่ะ โอ้ใครรู้จักหัวไม่มีหูมีตา อืมไม่ใช่หัวไส้เดือน และไม่ใช่หัวพยาธิ เป็นหัวอีกหัวหนึ่งไม่มีหูไม่มีตา ไม่ต้องพูดก็ได้คนมีปัญญาคิดออกคนไม่มีปัญญาก็คิดไปว่าโอ้หัวสากกระเบือที่ไหน แล้วแต่ <laughs> ฉะนั้นคำชมคำด่าคำตำหนิ คำสรรเสริญ เป็นแค่เพียงผ่านไปผ่านมาเป็นไฟร้อนหูเป็นไฟร้อนใจผ่านไปผ่านมาทั้งคำชมและคำตำหนิ เป็นอาการอุ่นอาการร้อนเหมือนกันทั้งหมด ฉะนั้นใครด่ามา จะไปจะไปด่าเขาไหม แล้วบอกให้คนที่เห็นเขาด่ามาไปด่ามีไหม ฉะนั้นจำไว้ใครก็ตาม อยากวิจารณ์แล้วแต่ แต่ไม่บอกว่าพากันวิจารณ์เรามากๆเด้อไม่บอกมันผิดวินัย แต่ถ้าใครอยากวิจารณ์วิจารณ์ได้เลย ไม่ห้าม ใครจะชมก็ชมซะแต่อย่ามาชมใกล้ ไม่ชอบ คำวิจารณ์ชอบไหมก็ไม่ชอบ แต่ทำไมไม่เป็นไรเอา ก็ก็ไม่เป็นไร ปวดขี้ก็ไปขี้ หรือปวดขี้ไม่ต้องขี้ ปวดขี้ชอบไหม ไม่ชอบแต่ก็ต้องไปขี้ ขี้ออกแล้วปวดเยี่ยวชอบไหม หิวชอบไหม ไม่ชอบต้องไปกิน หายใจออกชอบไหม หายใจเข้าชอบไหม ไม่ชอบแต่ต้องทำ เสียงผ่านมาชอบไหม ไม่ชอบแต่ต้องรับฟังเพราะเสียงดีกับเสียงร้ายมันมาพร้อมๆกันเข้าใจพร้อมกันเลยเด้โอ้ยท่านเป็นคนประเสริฐหูไอ้เหี้ยเสมมันพร้อมเลยเข้าใจ แล้วเราจะเลือกฟังเอาด้านเดียวไม่ได้ต้องฟังทุกด้านที่ดังเข้ามาเข้าใจ เหมือนกับ ฉายจอนี้เอาไว้ฉายจอด่าด่าไอ้กระเทมไอ้ชาติชั่วไอ้โอ้ยเหี้ยเสมไอ้อะไรเสมสารพัดนั่นแหละไอ้วรนุชไอ้สารพัดแหละไอ้หน้าสารพัดไอ้หัวสารพัดด่า แล้วเปิดอีกจอหนึ่งโอ้ยพระเดชพระคุณหลวงปู่ไม่มีใครเท่าเลยกล้าหาญชาญชัยเป็นผู้วิเศษสูงสุดสำหรับพวกเราเอาเอาเอาจอนี้ สรรเสริญเอาจอนี้ด่าจะปิดจอไหน
ไม่ต้องปิดทั้งจอ
เออถ้าปิดถอดปลั๊กพร้อมกันเลย ปิดทั้งสองจอ ปิดปุ๊บคือปิดพร้อมแต่ถ้าเปิดขึ้นรับรู้มันจะรับรู้ทุกด้านเลย แต่ถ้าปิดการรับรู้มันก็ปิดทั้งรับรู้ฝ่ายดีฝ่ายชั่วปิดปิดลงหมดปิดกึบลงพร้อมกันจะเลือกเอาอันเดียวไม่ได้ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ก็เลยพูดให้ตัวอย่างของท่านมิสุโอะเพราะว่าครอบครัวเขาหงุดหงิด ตัวโยแมนก็หงุดหงิดเพราะว่าเขาตำหนิว่าไปหลอกพระให้สึก แต่ความจริงท่านมิสุโอะน่าจะยอมรับตนเองว่าตนเองผิดเองตนเองสึกเองตนเองจัดการเองทุกสิ่งทุกอย่างก่อนจึงสึกไปให้ข่าวก่อนเลยเพราะตนเองเป็นคนดัง ให้ข่าวก่อนเลยก่อนสึก มันจึงไม่มีปัญหามาก
อันนี้เป็นศึกที่ไม่มีปัญหา
ถึงแม้เขาจะวิจารณ์ก็บอกเขาไว้ก่อนเลยว่าหากใครอยากวิจารณ์ ตัวอาตมาจะสึกไปเพราะอันนี้อันนี้อันนี้ใครอยากวิจารณ์แล้วแต่ ภูมิมาถึงเท่านี้ จะไปแล้วให้มันชัดเจน หลวงปู่พยอมเสียดายท่านมิสุโอะ น่าจะเอาให้ศาสนาเจริญไม่ควรเอาไปทำพัน โอ้ย ไปพูด ไปพูดเสียดายแต่ท่านมิสุโอะว่าสอนดี คิดดีพูดดีทำดีจะได้แต่สิ่งดีๆเนี่ยเป็นสอนดีเข้าใจสอนดีของหลวงปู่ยอมเป็นอย่างนี้เข้าใจ ถ้าโวกว่างเหมือนอาตมาสอนไม่ดีเข้าใจ รุนแรงโวยวายเข้าใจ ไม่รู้จักละมุมละมุมละม่อมไม่รู้จักละมุนละไมเข้าใจ มิจฉาวิมุตติกาคาบพริกซากศพตกทะเลเข้าใจ เดี๋ยวขึ้นซัดขึ้นฝั่งไม่ยากหรอกพระเกษม เดี๋ยวจัดการลงง่ายๆเลยคนแบบนี้ เช้ามาไปอีกแบบ แล้วยังไม่ได้พูดแก้คำเดิม คำเดิมยังไม่ได้แก้ไปใหม่เลยเอ้ยน้องที่จริงเป็นคนดีแน่ จังไรไฟไหม้เลยถ้าอยู่ใกล้จะถามอยู่ได้นี่ เนาะ คว้าแขนถามเลย โอ้ว่าไงใต้เท้าวันนั้นพูดยังไม่ได้แก้เลยมามาพูดคำหลังว่าดีแต่คำต้นไม่ได้แก้คิดยังไง มานี่มานี่จูงเข้าห้องน้ำเนาะถาม ถามในห้องน้ำเลย เสียงบึ้มบั้มบึ้มบั้มในนั้นช่างมัน